สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ คลิปนี้ผมอัดตอนเช้าครับผม มื้อนี้นะครับ ผมจะมาให้ชมนะครับงานเลี่ยมกันน้ำนะครับ แต่ว่าเลี่ยมกันน้ำแบบนี้บ่ได้เลี่ยมแบบมีหูหอยนะครับ แต่ผมจะเลี่ยมไปถักนะครับเนาะถักหุ้มกรอบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้สำหรับงานเลี่ยมถักหุ้มกรอบของผมนะครับเนาะก็จะเป็นนะครับขอบเป็นสันนะครับเนาะเป็นสันอย่างนี้ปกติจะเป็นเป็นเอ่อเรียบๆนะบ่บ่ได้เป็นสันคือสันมีดนะครับเนาะนี่ประมาณนี้นะครับ ผมกะนำมานะครับเนาะนี่เพื่อที่จะเอาไปเลี่ยมเอ้ยว่าผิดนะเพื่อที่จะเอาไปถักนะครับนี่คืองานเลี่ยมถักนะครับของผมครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับผมโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปถักกันครับผมครับ นี่กรอบพระนะครับที่เลี่ยมแล้วก็ถักหุ้มกรอบด้วยเชือกเทียนนะครับเนาะนะครับคือหลวงปู่เพียรนะครับที่เลี่ยมกันน้ำนะกรอบใสนะครับเห็นเงานะครับใสสะท้อนแน่มาเห็นฮอดผมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลยนะครับเนาะนี่ครับคือด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับนี่ประมาณนี้ครับเป็นงานถักเข็มนะครับเนาะถักหุ้มครับถักหุ้มแล้วก็ถักไขว้นะครับเนาะแล้วก็มาถักเก็บถักหุ้มด้วยเข็มนะครับในงานก็จะอยู่ประมาณนี้ครับพร้อมกับถักเป็นชุดนะครับเนาะใส่สายสอยนะครับสายสอยนี่ความยาวอยู่ที่ยี่สิบนิ้วนะครับเนาะความยาวอยู่ที่ยี่สิบนิ้วครับความยาวจะอยู่ที่ยี่สิบนิ้วนะ ครับนี่ถักเป็นรังดุมนะครับสร้อยก็ได้ ถักประมาณนี้ นะครับ สายสร้อยนี้จะถัก แกนกลางนะครับจะถัก แกนหนึ่งนะครับเนาะถักสายเส้นสร้อยคือตัวนี้ครับที่นิ้วซี่ผมซี่นี่ อันนี้คือถักหกเส้นนะครับเนาะหกเส้นนี่ก็หมายถึงสามคู่ครับผม แล้วก็มาถักทับนะครับลายลูกโซ่หรือว่าลายรังผึ้งครับ สีแดงสลับดำนะครับเนาะ อันนี้ กระถัก สิบเส้นนะครับ หรือว่าห้าคู่ครับผมถักสลับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับเนาะกะสำหรับท่านใดนะครับเนาะที่ ชื่นชอบผลงานนะครับของช่างกรนะครับเนาะสุภกรไลฟ์สไตล์นะครับ หรือว่าทั้ง Facebook กะสุภกรเลี่ยมพระถักเชือกศิลป์นะครับเนาะ นี่ครับ สามารถทักสอบถามได้ครับหรือ โทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่สี่ห้านะครับเนาะก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเป็นงานสั่ง สั่งทำตามออเดอร์นะครับเนาะ สั่งจังข่อยได้เฮ็ดนะครับเด้อเพราะว่างานอันนี้จะเป็นงาน งานฝีมือครับ งานถักมือเลยนะครับทำมือล้วนๆนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นงานเลี่ยมพระกันน้ำหรือสิเป็นงานถักสร้อย นะครับห้อยพระก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม สุดท้ายนี้นะครับเนาะก็ขอฝาก ผลงานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชม ด้วยนะครับ และก็ขอฝาก ท่านผู้ชมนะครับเนาะที่เข้ามาชมครับกด ติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างกรนำด้วยครับเด้อช่อง YouTube ก็ ช่อง สุภกรไลฟ์สไตล์ครับหรือว่าช่องทาง Facebook นะครับกับสุภกรเลี่ยมพระถักเชือกศิลป์ครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ ผลงานนะครับเนาะชื่นชอบกดแชร์กดไลค์ครับผมสวัสดีครับ